สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะวาเซดะ Japanese Fun Course ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ของเรา เราได้รับโอกาสดีๆ จากพี่ๆ สมาคมซูโม่แห่งประเทศไทยของเรา มาให้ความรู้แล้วก็มาร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆ นะคะ ถ้ายังไงอยากจะเชิญทุกท่านไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนพอิ่มจรูญครับ อุปนายกสมาคม ซูโม่แห่งประเทศไทยครับผม ก็แนะนำเรื่องการซ้อมกีฬาซูโม่นะครับ กีฬาซูโม่เราจะทำให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง แล้วก็สามารถเอาไปใช้ป้องกันตัวได้ เช่นกีฬาการต่อสู้ประเภทอื่นครับ ในความรู้สึกที่ได้มาสอนเด็กๆในวันนี้นะครับ รู้สึกมีความภูมิใจมาก ที่โรงเรียนสอนภาษาวาเซดะนี่ได้เชิญ ทางสมาคมซูโม่มาสอน เด็กๆมีความสุขและผมก็มีความสุขมาก ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ ได้เห็นเด็กที่มาร่วมทำกิจกรรมด้วย ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากที่ได้มาสาธิตในครั้งนี้ครับ สมาคมซูโม่แห่งประเทศไทยมีสนามซ้อมมาตรฐานอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีอำเภอบ้านหมี่นะครับ สามารถไปซ้อมได้ทุกวันเลย ทำการฝึกสอนโดยท่านนายกสมาคมซูโม่แห่งประเทศไทย นายกสมาคมซูโม่เป็นแชมป์เอเชียนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครสามารถซ้อมได้ที่มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ